แม่น้ำสองสีมาบรรจบกัน อนุรักษ์ดั้งเดิม
ครับอ๋อปลูก
อู้
ครับ
ร้อนๆเลยค่ะ
ต้มเสร็จตามตามแล้วก็
มีออเดอร์มาเรื่อยๆ
ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย
ครับ
ยอดถั่วดิน ห้าบาท
ห้าบาทห้าบาทน้ำพริก
ตามน้ำพริก
อ๋องาเน่าโอ้กำลังหว่านแหอยู่นะครับเนี่ยอ่ะซูมดูใกล้ ครับตอนนี้ก็เป็นจุดชมทิวทัศน์แม่น้ำสองสีนะครับก็
อุทยานแห่งชาติแม่เงาเจ้า
ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางจากอำเภอแม่เสรียงไปเส้นทางใหม่ที่ทะลุจังหวัดตากเจ้า
ครับ
ก็จะใช้เวลาประมาณถ้าไปในตัวของอ่าแม่สอดก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสองร้อยกว่ากิโล
ครับ
สองร้อยยี่สิบ กว่ากิโลค่ะ
อืม
ถึงแม่สอดเนาะเรามาแวะชมวิวแม่น้ำสองสีที่อุทยานแม่เงาก่อนเจ้า ครั้งแรกก่อนไปที่เส้นทางนี้ อันนี้จะเป็นเลยมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะเส้นทางก็โคตรโค้งเนาะพี่ทิพย์เนาะ
ครับ
เป็นเขาโคตรโค้งจุดนี้จะมีลานกางเต็นท์เลยนะคะ
มีลานกางเต็นท์นะครับ
หรือจะนอนที่นี่ก่อนแล้วค่อยไป
แล้วแต่ได้หมด <laughs> เอาพากันมาชมวิวแม่น้ำสองสีนะครับ
<laughs>
โอ้ลานกางเต็นท์ก็ ร่มรื่นนะเนี่ยครับทำไปเล่นไป
ใช่ร่มรื่นแน่นอนเนาะ
นี่
เออ
โอ้
อันตราย
สดชื่นสดชื่น นี่มี ต้นไม้สวยๆวิวแม่น้ำสองสี อันตรายห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนี่ไงครับแม่น้ำสองสีมาบรรจบกัน ครับ
ว้าว
เจอแล้ว อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับ ครั้งแรกอีกแล้วใช่ไหม สองสีมาบรรจบกัน ว้าว
สวยงามเนาะ
ฝั่งขวาจะขุ่นฝั่งซ้ายจะใสนะครับแล้วมาบรรจบกัน นะ โอ้โห อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากที่เราจะไปกัน
ฝั่งซ้ายจะเป็นแม่น้ำเงาฝั่งขวาเป็นแม่น้ำยวม
ครับ
แม่น้ำยวมจะมีความขุ่นกว่าค่ะ
ครับ
ฝั่งซ้ายน้ำใสจะเป็นแม่น้ำเงาใสๆเลย
ทะลุบรรจบกันเนาะ
จ้ะ
น่าล่องเรือมากๆเลย
เราจะขับรถผ่านอำเภอท่าสองยางก่อนนะคะ
ครับ
ประมาณใช้เวลาถึงแม่สอดประมาณสี่ชั่วโมงนิดๆเรามาดูกันจะเจออะไรบ้างเนาะระหว่างการเดินทางเนาะ
ได้เลยเดี๋ยวเจออะไรสวยๆน่าสนใจจะลงไปถ่ายทำให้ได้รับชมนะครับ
คำอ่าชื่อแม่น้ำเงาก็คือแม่น้ำจะมีความใสเงาเหมือนกระจกเจ้าพี่เบียร์
อืม
แต่น้ำยวมจะสีขุ่นกว่าเนาะ
อืม
จะมาบรรจบกันที่จุดนี้เลย
ครับ
และจะไหลลงไปบรรจบกันที่น้ำเมยเนาะ แม่น้ำสารวินเจ้า ไหลรวมกันตรงนู้นอีกรอบนึง
ระหว่างทางก็จะผ่านกับบ้านแม่วะหลวงนะครับ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก โอ้ ข้างทางนี่ขายอะไรเอ่ย
ไหลพุทรา
อ๋อ น่าจะพุทรานะครับ แล้วก็ฟักทอง ฟักหม่น
งา
อืม ของบ้านๆนะครับ
อุ้ยมาเจอพุทรา
อะไร
มะเขือขม
อ๋อมะเขือขม ไม่ใช่พุทรานะ
ค่ะ
ของระหว่างทาง บ้านๆเนาะ
บ้านเลย
ครับ
ค่ะโอ้ปากกยอเนาะ
<laughs> สวัสดีครับ
อามูซูเปอ
<laughs> อามาชอปเปอร์
ร์ บรรยากาศดีแน่
บ้านแม่เวยโพคีนะครับ ระหว่างทางก็ลองแวะมาเยี่ยมชมนะครับ
อืม ไก่ไก่
โอ้ มีหลังคา
หลังนี้โบราณหมดเลยไปที่
ใบตองตึง เออ ซ้ายมือนี่นะครับ ซ้ายมือนี่ใช้ได้เลย นี่ โอ้ หลังนี้คลาสสิกนะครับเนี่ย
สวยเนาะคลาสสิกเนาะ
สวยครับ หลังนี้สวย อนุรักษ์ดั้งเดิม โอ้
มีลำโพงสามสาย นี่จะเลาะชายแดนไปจังหวัดตากนะคะเส้นทางใหม่
บ้านอยู่กันไม่กี่หลังเนาะ
น้องมารุ่นทำอะไรกัน
เวยโพคี
ร้านค้า
อ่ะ เลี้ยวซ้ายไปดูนะครับ
เจ้าอะไรก็
ไม่แน่ใจ
ชูเบอร์ ยายชุดเมืองเนี่ยชุดคนไตเนี่ย
<laughs>
ไม่ซุงค่า
สวัสดีครับ
ยายคนไตเนาะ
<laughs> คนไตหรือว่าปากกายอนี่ ปากกากยอ
หน้าสิบะ
ฮะ
ห้าสิบ
ปะหมูนี้
เออ
อ๋อ ครับ ครับ
อ่ะบึ้เออเพื่อนรู้ภาษา
ภาษาอะไรไม่แน่ใจนะ
แน่ใจ
ครับ โอ้
คนเมียนมา
ไม่แน่ใจ สวัสดีครับ ไม่แน่ใจว่าใครพูดภาษาไทยได้บ้าง
เพราะว่าแถวนี้เป็นชายแดนนะคะ
ครับ รอชายแดนเลยนะเนี่ย โอ้
ชายแดนจะอยู่ฝั่ง
อ่ะ พอดีสื่อสารกับชาวบ้านไม่รู้เรื่องนะ ไม่เป็นไรครับ <laughs> เขาใช้ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ
น่าจะทางเมียนมาเพราะมีที่
อ๋อเมื่อกี้เจอคุณลุงคนหนึ่งเหมือนจะเป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับ
น่าจะอยู่ผสมผสานกันเนอะบ้านยังแบบคลาสสิกอยู่เนาะ
ครับ
ถึงภาษาไม่ได้แต่เราขอเข้ามาดูบรรยากาศ
มาดูบ้านหลังเก่าๆเนาะเนี่ยอยู่กันจริงๆแล้วเนี่ยครับ
ในหมู่บ้านนะ ยัง มีให้ชมเนาะในยุคนี้อยู่ค่ะ
ครับ
ได้เดินทางต่อ
อ่ะเดินทางต่อเลยกันนะ
ค่ะ
ครับ ท่าสองยางอีกห้าสิบสี่กิโลเมตรนะครับ จังหวัดตากอีกสองร้อยกว่ากิโลเมตร ครับระหว่างทางก็มีของขาย สองข้างทางนะครับนี่มุง กระเบื้อง หญ้าคานะครับเดินข้ามถนน มีอะไรไหมเนาะ
มีอะไรแปลกๆเยอะเลยไปที่
ครับท่าสองยางใช่ไหมเนี่ย
จากบ้านท่าสองยางค่ะ
ครับ
เอ๊ะอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยดำๆ
อะไรไม่รู้
ต้องสอบถามแม่ค้าอยู่ไหม
สอบถามชาวบ้านแต่อันนี้ถั่วเน่าแน่นอน
อ๋อถั่วเน่าเป็นเม็ดๆดำๆนี่อะไรไม่รู้เนาะ
ถั่วเน่าแต่อันนี้ไม่รู้ดำๆนี่นะแล้วก็มีหน่อ มะเขือ กลิ่นถั่วเน่ามาเลยแล้วก็มะเขือเขาใหญ่มากนี่
ครับ โอ้มะเขือเปราะทำไมลูกใหญ่จังเนี่ย
แมน
เออ
เนี่ยมะเขือเพื่อนอะ เนี่ยอันนี้เป็นอะไรอะ คล้ายๆจะข้านนะ
น่าจะ
มัน
อืมไม่แน่ใจ
แปลกดีเนาะ
<laughs> อะไรดองในลูกเนียงเหรอ
ลูกเนียงดอง
ลูกเนียงดองนะครับเนี่ย
ขายเป็นโถโถขมิ้นก็มีค่ะเป็นถุงเลยเนี่ย
ครับ
ไปถามร้านที่เขามีคนอยู่ดีกว่า
ครับ
ร้านนี้บ่มีคน
มีมะกอกด้วย
นี่ไง โอ้อันยังอ่ะ
อะไรเนี่ย
บุ๊ก
อ๋อบุกเหรอ
บุ๊กเหรอคะ
ครับ
โอ้
อ๋อบุกเนาะครับ
บุกครับ
ร้อนๆเลยค่ะ
ครับ
คนมาสั่งโอ้
โอ้ อืมนี่
มะกอก
มะกอก
วันกิโลแล้วนะ
สวัสดีค่ะโอโมชูเปอร์เนาะโอ้เขากำลังทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีครับ โอ้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อ
มาดูตรงนี้ได้ปะ
บุกนี่แหละครับ
อ๋อ
ขอดูหน่อยนะคะ
ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
ได้ครับ
โอ้นี่ชอบชอบ
หาที่ป่ามาเหรอคะ
ครับ
นี
โอ้ทันไหมคะนี่
่
อันนี้ไม่ขาดแล้วครับต้มเรียบร้อยแล้วครับ
ต้มแล้ว
เหรอ
ตามต้มเสร็จตามตามแล้วก็ต้องนวด
อืม
นวดแล้วก็ต้มต้มอีกรอบหนึ่ง
อืม
ทำคนที่บ้านก็ทำแต่คนละแบบ
ครับ ครับ
คนละแบบเนี่ยนะอ๋อ
ครับ ครับ
เป็นบุกป่าเนาะ
ครับ
โอ
โอ้แป้ลกแปลกเนี่ย
นี่ เขามาสั่งเนาะในเมืองเนาะ
ใช่ครับ ครับ
กำลัง
กำลังใหญ่
เขาเรียกว่าอะไรคะขั้นตอนสุดท้ายแล้วเหรอคะนี่
ยังครับ
ยังต้มอีกรอบนึง
ต้องผสมอีกกับ ปูน
ปูน
ครับ
ก็จะได้กินเนาะ
ปูนขาวเนาะ
ครับ แล้วก็ผสมเสร็จต้องต้มอีกครั้งหนึ่ง
ป๊อดทุ
อ๋อ โห
ครับ
หลายขั้นตอน
อะไรขั้นตอนครับ
ที่นี่ บ้านท่าสองยางเนาะ
ใช่ครับ
ท่าสองอย่างละ
โอโมชูเปอร์ค่ะใช่ไหมโอโมชูเปอร์เพิ่งเคยขับรถเล่นเส้นนี้ไป
ครับโอมูเบอร์
เส้นนี้มาครั้งแรกเลย
ตากค่ะ
ครับ
ครั้งแรก
แต่ได้ feel ตรงทำบุกนั่นแหละขอดูใกล้ๆนะ
แปลก
ครับได้
<laughs> ชอบมากครับ โอ้โห
โอ้
มีออเดอร์มาเรื่อยๆ
ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย
ครับ
ครับ
มันจะเป็นก้อนๆเองแบบนี้เลย
ครับตะบื้อตะบื้อ
ครับเหลือ
ตะบู นี่นึกว่าเลือดไก่นะไม่ใช่นะ
ได้ค่ะ
คือบุกนั่นเองแล้วก็จะได้มาแบบนี้นะครับเป็นบุกซึ่งลูกค้าสั่งไว้นะครับ
ปู เขาขายยังไงคะนี่
ขายโลละยี่สิบครับ
โลละ
ยี่สิบบาท
โลละยี่สิบบาท
สามโลห้าสิบ
โอ้โถนี่ไอที่
เอาทำอะไรกินมั่งเนี่ย
ส่วนเสร็จแล้วก็ยำ
เอา
ยาม
แกงกินก็ได้ส่วน
ยำ
ร้อนๆเลยค่ะ
เออ
อืม
ไม่คัน
ไม่คาราค่ะ
แน่นอน
ครับคนละแบบกับทางบ้านเราเนาะ
พ่อก็ทำแต่คนละแบบอันนั้นทำกินแบบบุญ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 
พ่อคุณเอี้ยงเคยทำอยู่ ครับ
นี่ลูกอะไรคะ
อันนี้วันดาก่อนจะแล้ว
อ๋อเดี๋ยว
จะตาเป็นนอนเลยมั้ง
อ๋อมะเขือ
เออมะเขือเทศจะก่อนบ้านหรอบ้า
มะเขือ แต่ยังไม่สีแดง
เออโปยนี่
อ๋อขายเป็นแบบสีเขียวเลย
โอ้ผักแปลกๆเยอะเลยค่ะ
ครับ
ผักอะไรคะนี่
จะก่อนบ้าว่าผักกับผ้าปืนก่อนผ้าปืนดอกนะ
ผักกาด ผักอะไรนะภาษากปากยอเนาะ
เออผ้าปืนประกอบผ้าปืนดอก
ผักเปยดอก
อืม
อืม
ผักเปิดดอกนี่ก็แปลกแล้วเนี่ย
ครับ
อืมงั้นเนี่ย
ผักแปลกๆเยอะเลยเนี่ย
เออ
โอ้ผักแต่ละอย่างอันนี้ไปแกงเหรอคะ
อืม
นี่ชื่ออะไรนะ
ขั้ว
อันนี้ถั่วดีที่งอก
อืมถั่วงอกถั่ว
ขึ้นมาครับ
ยอดถั่วดิน
ดิ้งหน่อย อืมงอกถั่ว
ครับยอดถั่ว
ยอดถั่วดิน
ดี
ดีครับ
นี่ไงถั่วดินเนี่ยเอาไปผัดเหรอคะ
อืมผ่าใส่น้ำมันหอย
ครับ
โอ
อ๋อผัดกับน้ำมันหอยครับ
้ ไม่เคยเห็นน่ะ ขอดูหน่อยนะคะ
ครับ
ได้
มีพริกด้วยแล้วก็มี
ส่วนใหญ่จะเป็นของท้องถิ่นนะ
อันนี้คือ
กระเทียม
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบโอ้กระเจี๊ยบทำไมอันใหญ่จังอะ
เออกระเจี๊ยบปุย
เอาเจี๊ยบไปเผากินเนาะ
เออ
ทำมาล่าเนาะ
ธรรมดาที่สำคัญ
มันก็ต้มกินก็ได้
บุกน่ากินมากเลย
ครับ
ถุงถุงถุงยี่สิบเหรอ โอ้ถูก
สามถั่วสิว่าจะ
ถูกจังเลยสามถุงห้าสิบข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
เออเขาขวดทุนละสิบบาท
สิบบาทสิบบาท
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ห้าบาทขนมทอด
อะไร
อ๋อขนม
ขนมทอด
เออ
เหมือนเป็นข้าวซอยทอดเลยเนาะ
เออ มาละห้าเออถุงละห้าบาท
ห้าบาทห้าบาท
ถุงห้าบาทห้าบาท
โอ้ขอดูหน่อย
นี่ลูกอะไรเนี่ย
มา
ของแปลกๆเยอะเลยเอามาก
<laughs> หมาก หมากหมากหมาก
ของบ้านๆเลยเนี่ย
ของบ้านบ้าน
พริกแห้งก็มี
พริกแห้งเป็นถุงๆก็มีเนาะ
ครับ
อืม
มะเขือ
<laughs> ครับ
ขอดูก่อนเดี๋ยวจะอุดหนุนอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะคะ
อ่ะเดินดูก่อน ครับ
เออบื้อค่ะเดี๋ยวเดินมาค่ะ
ตะบื้อตะบื้อเดินดูก่อน
คิดก่อนว่าจะกินอะไรนะ
ครับ
โอ้โห ของแปลกเยอะเลย เราต้องอุดหนุน
ของท้องถิ่น
มีข้าวหลามด้วย
โอ้ตรงนี้
บ้านหลังนี้งามขนาดนี้
น่าจะเป็นร้านค้าได้แหละเนาะแต่ไม่เอามาขาย คนหาย
และทีก็เจอของแปลก
ใช่
หน่อไม้
นี่นอ
หน่อดอ
ครับ
นี่ยอดถั่วดินนี่เพิ่งเคยเห็นนี่ไปผัดน้ำมันหอย
ยอดถั่วดินเขาไปผัดน้ำมันหอยอร่อย
ผัดน้ำมันหอยอะไรเนา
ครับ
นอ
<laughs>
<laughs> นอก็มีจะข้านก็มีนี่
ครับ
โอ้
ระหว่างทางก็ต้องแวะนะครับ
หวาย
มาชมสินค้า
ของป่า กะข้านเหรอ
พื้นถิ่น
พี่นี่เลือกเลยคะ
บุดอ
เอาทับเอาใส่แกงอ่ะ
<laughs> อ่ะไม่เป็นไร
<laughs> เหมือนจะข้านบ้านเฮาเลย
ครับ
ขมิ้น โอ้ขมิ้นนี่น่าซื้อขนาดเนี้ยนะ ขมิ้นนะ ขมิ้นเล็กๆเนี่ยอร่อยนะเนี่ย
ไม่รู้ทำอะไรกิน
เนี่ยเนี่ยขมิ้นนะเอาไปแกงนะกะ
อืม
ซื้อไปให้แม่ไปแกงข้างหน้าขมิ้นเหรอสวัสดีค่ะ
นี่เลยนะ นี่หนอหนอดองเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้
ลูกเนียงดอง
หลายอย่างดำๆเนี่ยอะไรถามคุณลุงรู้
เออดำๆนี่อะไรเนี่ย
ข้างนอกค่ะ
ฮะ
ถั่วเน่า
ข้างนอก
ถั่วเน่า
ถ้าถ้างานนอก
งาเน่า
อ่า
อ๋องาเน่าเหรอ
อ่า
กินยังไงคะ
ฮะ
นับพี่ฐานะพี่
ตำน้ำพริก
น้ำพริก อ๋องาเน่า โอ้
<laughs>
เคยเห็นแต่ถั่วเน่าค่ะ
อันนี้เป็นงาเน่า โอ้
งาเน่า
ของดีประจำพื้นถิ่น งาเน่า
ของดีนี่เห็นแล้วฟักทองน่ากิน
อ๋องาเน่านั่นเอง
ฟักทองอ่อน
นี่งาเน่านะครับ
แปลกไหมพี่เบียร์
ทึ่งตรงงาเน่าเลยแหละ
ใช่ใช่ งาเน่างาเน่าฟักทองอ่อน
ครับ ฟักทองอ่อนเอาไปผัดเนาะ
อร่อยนะเอาไปผัดผัดผัดกิน อร่อยมาก
ครับ
อันนี้แบบอ่อนเหรอคะฟักทองนี่
อ๋ออ๋ออยู่ค่ะ
อ่อน
อืม
อ่อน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 
ครับ
หืม ลูกเท่าไหร่คะนี่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
สิบบาท ฟักทองฟักทอง
ไม่แพงนะคุณเองจะเอาไปผัดกินละ
ไปผัด เอาวีละเนาะอร่อยเนาะ
แต่ชอบ แต่ชอบแบบเขาทำบุกเมื่อกี้นี่นะ
ใช่ใช่
ครับ ได้เห็นการทำบุก
เอาลูกไหนดีสวยๆฟักทอง ชาบัตชาบัต
เฮ้ยยอมว่าอุ้ยโบยอมว่าอุ้ยโบ
ครับ อุดหนุนอุดหนุน
ขมิ้นนี่เท่าไหร่คะขมิ้น
ยี่สิบบาทครับ
โอ้สาวบาทพอแน่ไปนะ
ยี่สิบบาท
สาธุห้าสิบบาท
<laughs>
สามถุงห้าสิบ
ครับผม
ราคาไม่แพงเนาะ
ปลูกเองเลยเหรอคะ
ครับ
ครับผม
อุดหนุนนี่เนาะ
อุดหนุนฟักทองครับ
ไปผัดทำอาหาร อันที่เรากินเนาะขอบคุณค่ะขายดิบ
ครับ
ครับ
ขายดีค่ะ
นี่เม็ดอะไรนี่
ขนม
อ๋อขนม
ครับ
อ๋อขนม นึกว่าเม็ดอะไร
ขนมเหรอ
ลงถุงละห้าบาท
ถั่วดินถั่วดิน
ห้าบาทห้าบาทครับ
ครับ
อ่ะขายดิบขายดีครับ
ครับ
ไป
มา ได้ฟักทองละ
อีกสองชั่วโมงถึงแม่สอด
สองชั่วโมงถึงแม่สอดค่ะ
ค่ำคืนนี้เราก็จะพากันจังหวัดตากเนาะ
แม่สอดค่ะจังหวัดตากไปอีกสองร้อยกว่าโลค่ะ
อ๋อแม่สอด แม่สอดก็คืออยู่ในจังหวัดตากแล้วแต่ว่าเป็นอำเภอ
แต่ ตัวอำเภอ
ครับ
จังหวัดตากเมืองใหญ่ก็จะไปอีก ร้อยกว่าโล
อืม งั้นค่ำคืนนี้อยู่ที่อำเภอแม่สอดเนาะ
แม่สอดพอ
ครับ
ขับรถมืดๆอันตราย
ใช่ อ่ะอีกสองชั่วโมงนะครับ
ค่ะ ไปไปต่อ
ไปเดินทางต่อ
อุดหนุนร้านนี้อะไรดีเดี๋ยวดูก่อนพริกกันไหม
ได้
พริกแห้ง
ครับ
พริกแห้งพริกแห้ง
อ่ะแวะมาอุดหนุนร้านนี้
บุกเนาะน่าสนใจแต่ว่าเราไม่ไม่ได้ทำอาหารเนาะ
ครับ
อุดหนุนพริกแห้งพริกแห้งขายไงคะ
พริกแห้งกี่บาทครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบ
อุดหนุนอันนี้เนอะเพราะยังไม่ได้ทำอาหารกลัวซื้อไปมันจะเสีย
เราจะเสียบะ
ครับ
แค่นี้
<laughs>
อ่ะพริกนี่ไม่เสีย
อ่ะ
นี่
ยี่สิบยี่สิบจัดไป
ถุงมาเริ่มเลย
ครับ
ขายดิบขายดี
จ่ายตังก่อน
ขายดีนะคะ
ครับใครดีใครดีนะครับ
ตะบรื้ตะบรื้อ
ตาบื้อตาบื้อ ครับมีรถโดยสารประจำทางแล้วเนาะ
ค่ะ
ที่นี่จะเป็นอ่าสีส้มนะครับ
สีส้มรถแม่เสลียงแม่สอดค่ะ
ครับทางบ้านเราเชียงใหม่ก็จะเป็นรถแดงรถเหลืองนะ
ค่ะ
ที่นี่สีส้มนะครับ
แต่นั่งทีก็นั่งยาวเลยนะพี่เบียร์สี่ชั่วโมงกว่าเลยนะ
นู่น ครับ
จะปวดตูดหน่อย
ถ้าได้นั่งก็อาจจะได้ฟรีแบบหนึ่ง
เจ้า
นะครับจอดข้างทางละ
จอดก่อนส่งคนก่อน
ครับนี่ดูสีรถนะครับสีส้มแบบนี้นะครับไปละครับทางผ่านก็จะเป็นบ้านโกลาเฮงก็จะมีเจดีย์สีทองนะครับอยู่ข้างทางแล้วก็แม่น้ำสายใหญ่นะครับโอ้เห็นชาวบ้านหาปลาอยู่ฝั่งนู้นด้วยเนี่ยโอ้กำลังหว่านแหอยู่นะครับเนี่ยอ่ะซูมดูใกล้ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านู่นนะหาปลาครับน่าลงไปสัมผัสมากเลยอะครับระหว่างทางเราก็มาเจอหมู่บ้านแม่สลิดน้อยนะครับก็พอดีเห็นว่าบ้านคลาสสิกนะก็เลยอยากจะลงมาสัมผัสบรรยากาศนะครับนี่
นี่มาดูมุมนี้ค่ะ
ครับ
ยังมีในโซนของมุงยะคาเยอะเลยนะพี่เห็นก็
โอ้
เป็นชั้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 นน่ะ
เป็นใบตองตึงนะครับ
โอ้ยยะคาอุ้ย
ใบตองตึงมุงหลังคา
แล้วก็ข้างหลังนู่นจะเป็นแม่น้ำใหญ่นะคะเดี๋ยวไปถามชาวบ้านเป็นปากกยอนะคะเมื่อกี้ลงไปสอบถามร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เป็นชาวกะเหรี่ยง
นี่ร้านอะไร
นี่ดูบ้านก็ยังคลาสสิกกันเนี่ย
ใช่มุมนี้สวย
ครับสวยมากเลยอ่ะ
ผ่านไปก็จอดดูค่ะ
โอ้โหนี่น่าจะปลูกอะไรเนี่ย
ยอดฟักทอง
ยอดฟักทองเนาะครับ
ไม่บ้านคนโอ้
ครับ
สวยงาม
นี่เราน้องๆ <laughs> เพิ่งเลิกเรียน
น้ำเมย
อ๋อแม่น้ำเมยที่เราแวะไปเมื่อกี้นี่ ที่เรา
โอโมชูเปอร์เนาะที่นี่
อโมชอปเปอร์
โอโมชูเปอร์
ครับ
ปากกยอนะคะ ที่เขาเรียกว่าหมู
<laughs> อ๋อน้องหมานะ
น้องหมา เป็นแม่น้ำเมยเลยเนาะ
อ๋อแม่น้ำเมยเนาะ
มาจากแม่สอดเลยค่ะ ค่ะ โอ้
โอ้นี่หมาพันธุ์อะไรเนี่ย
ดูไหมคะ
ดุไหม นะบรรยากาศบ้านๆนะครับ ก็ที่เราผ่านไปเมื่อกี้คือแม่น้ำเมยนะ
ใช่แม่น้ำเมย
ครับ
เงาผุดอยู่ นี่คือบ้านอยู่ติดถนนที่เจริญแล้วนะพี่เบียร์แต่บ้านเรือนยังคงโบราณ
ครับ
อยู่กันแบบนี้อยู่นะ มีซอยหมู่บ้านแบบเดินขึ้นแบบนี้เลย มาเด็กๆมาละ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ถึงแม่สอดแล้วพักกันที่เทมโปอพาร์ตเมนต์ ห้องของเราไปยังไงมั่งเอ่ย
โอเคเลยเนาะพี่เบียร์เนาะ
ครับ
อันนี้จองผ่าน Agoda สี่ร้อย ปกติราคาห้าร้อยบาท
อืม
ราคาแบบแพงค่ะ ใกล้ในเมืองเลยโรบินสัน
ครับ
แมคโคร
โอ้โห
ตลาดริมเมย
มีแอร์ด้วยนะครับนี่ห้อง
ครบเลยค่ะ แอร์ตู้เย็น
กว้างขวาง สะอาดเนาะมีตู้เย็น
กาต้มน้ำ
การต้มน้ำ
กาแฟขนม
เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมีชักโครกพร้อมครับ
เรียบร้อย
ครับอ่ะพักยกก่อนเดินทางกันมาไกลครับจากแม่ฮ่องสอนสู่จังหวัดตากนะครับ
เจ้า